ครับ สวัสดีครับ วันนี้ดู D-Max V-Cross ปี 2012 นะครับ <coughs> ยกที่ 5 นิ้วครับ ยางเบอร์ 35 ขอบ 16 นะครับ ล้อได้ลายหยดน้ำเงา ออฟเซ็ตที่ 45 นะครับ ชุดยกเป็นของทางร้านเองนะครับ ของ handmade เอง นะครับ ความสูง ลงตัวพอดีครับที่เบอร์ยาง 35 นะครับ โอเค ดูกันรอบๆก่อนนะครับ โอเค โช้คที่ได้คันนี้เป็นโช้ค Profender ครับ sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับ สปริงได้เป็นสปริงเดิมนะครับ ดูช่วงล่างใกล้ๆกันหน่อยนะครับ คอม้านี่หนานะครับ ทุกอย่างเป็น ชิ้นงานถอดประกอบทั้งหมดนะครับ การดัดแปลงตัวรถแทบจะไม่มีเลย นะครับ คันนี้ก็ได้ปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ ก็ มาอีกทีก็คือชุดค้ำหลัง ชุด drop arm หลังนะครับ ครบ ส่วนข้างหลัง ได้เป็นตัว ต่อเพลากลางนะครับ หลังสุดอีกที หลังสุดอีกทีได้ก้อนรองปรับองศานะครับ ได้คันโพง spec arm นะครับ มีตัวต่อสายเบรกนะครับ โอเค ขอบคุณครับ